Beaucoup, beaucoup, ça n'arrête pas, ça n'arrête pas. Je sais que notre DJ, il est prêt aussi. Ah, ils sont chauds au vin, lui aussi. <laughs> Ils sont chauds. Attendez. Vous êtes prêts? Ça y est. Ah bon, bah c'est bon. Alors, vous êtes prêts à faire la fête? Vous êtes prêts à faire la fête? Je vais falloir que je crie, hein, pour pouvoir faire la fête. Hein. Alors, vous êtes prêts? Je compte. 1, 2, 3. Vous allez tous danser ensemble sur cette piste. C'est parti, la musique.
เซิร์ชมวนเด้อบัดนี้ขน่อยเนาะ
Allez, c'est parti, c'est parti.
วังเวียงแดนนี้แดนที่ข้าเคยได้อยู่ บ้านเฮาคนโซยังฝังใจอยู่บ่เคยลืมไหล นับแต่จากมา ทุกวันน้ำตาลินไหล วังเวียงบ่อนค้าเติบใหญ่ หัวใจคิดฮอดบ่หาย โคนสู่นี่นะ อยากมาเยี่ยมยามพี่น้อง อยากมาควังเฮไลมอง อาบลิ้นน้ำซองคือเก่าข่าวนั้น คือข่าวเยาไว้ไปหาหน่อไม้สุกผักสุมกัน ไปข้างนาปากขาวน้อยนั้น มาก้อยมาพันข้าวนั้นแซ่บหลาย อดีตผ่านมาบ่ลืมดอกนาวังเวียงบ้านเฮา คนสู้เคยอยู่แต่เก่า ยังจุ่มเบาคิดฮอดบ่หาย คิดฮอดเพื่อนฝูงป้าลุงเอาอาทั้งหลาย คิดฮอดแหงหมู่เพื่อนสหายเสี่ยวหักทั้งหลายที่อยู่วังเวียง วังเวียงบ้านเฮาคนสู่บ้านเก่านั้นลืมบ่ได้ ถึงข้าจะจากมาไกลแต่ว่าหัวใจยังคะนึงหา บ่เคยลืมไหลอยากกลับไปอยู่ทุกเวลา โพนสู่วังเวียงนี้นะ อดีตผ่านมาคิดฮอดบ่ลืม อดีตผ่านมาบ่ลืมดอกนาวังเวียงบ้านเฮา โพนสู่เคยอยู่แต่เก่า ยังจมเบาคิดฮอดบ่หาย คิดฮอดเพื่อนฝูงป้าลุงเอาอาทั้งหลายคิดฮอดแห่งหมู่เพื่อนสหายเสี่ยวหังทั้งหลายที่อยู่วังเวียง วังเวียงบ้านเฮาโคนสู่บ้านเก่านั้นลืมบ่ได้ ถึงข้าจะจากมาไกลแต่ว่าหัวใจยังคะนึงหา บอกเคยลืมไหล อยากกลับไปอยู่ทุกเวลา โคนสู่วังเวียงนี้นะ อดีตผ่านมาคิดฮอดบ่ลืม วังเวียงแดนนี้แดนที่ข้าเคยได้อยู่ บ้านเฮาโพนสูยังฝังใจอยู่บ่เคยลืมไหล นับแต่จากมา ทุกวันน้ำตาลินไหล วังเวียงบอนข้าเติบใหญ่ หัวใจคิดฮอดบ่หาย โคนสู่นี่นะ อยากมาเยี่ยมยามพี่น้องอยากมากว้างแห่ไหลมองอาบเล่นน้ำซองคือเก่าข่าวนั้น คือข่าวเยาไว้ไปหาหน่อไม้สุดผักสูนกัน ไปขวางนาปลาขาวน้อยนั้นมาก้อยมาพันข้าวนั้นแซ่บหลาย อดีตผ่านมาบ่ลืมดอกนาวังเวียงบ้านเฮา โพนสู่เคยอยู่แต่เก่า ยังจุ่มเว้าคิดฮอดบ่หาย คิดฮอดเพื่อนฝูง ป้าลุงเอาอาทั้งหลายคิดฮอดแห่งหมู่เพื่อน สหายเสี่ยวหักทั้งหลายที่อยู่วังเวียง วังเวียงบ้านเฮาคนสู่บ้านเก่านั้นลืมบ่ได้ ถึงข้าจะจากมาไกลแต่ว่าหัวใจยังคะนึงหา บอกเคยลืมไหลอยากกลับไปอยู่ทุกเวลา โทนสู้วังเวียงนี้นะ อดีตผ่านมาคิดฮอดบ่ลืม อดีตผ่านมาบ่ลืมดอกนาวังเวียงบ้านเฮา คนสู้เคยอยู่แต่เก่า ยังจมเบาคิดฮอดบ่หาย คิดฮอดเพื่อนฝูงป้าลุงเอาอาทั้งหลายคิดฮอดแห่งหมู่เพื่อนสหายเสี่ยวหักทั้งหลายที่อยู่วังเวียง วังเวียงบ้านเฮาคนสู่บ้านเก่านั้นลืมบ่ได้ ถึงข้าจะจากมาไกลแต่ว่าหัวใจยังคะนึงหา บอกเคยลืมไหลอยากกลับไปอยู่ทุกเวลา โทนสู้วังเวียงนี้นะ อดีตผ่านมาคิดฮอดบ่ลืม
เจ้าถือว่าเสื้อนั้นบรทานพักผ่อนก็น้อยหนึ่งว่าสันเนาะเจ้า เต้นตากแดดแล้วอย่าเป็นลมว่าสัน <laughs> บ่ต้องเป็นห่วงว่าสันโก้โซว่าสัน เราเบ่งแซ่บเรื่องบอกโกเขาอยู่ไสเนาะ โอ้ย สะอ่อนนี่สีแดงว่าสัน <laughs> เราแว่งตรงสีแดงว่าสัน มาในสุดแดงว่านี่สุดแดงสีขาวพร้อมเจ้า ถือว่าข้อมูลบ้านมอซื้อเท่ากับเต็มที่เนาะวันนี้มอบให้จากน้ำใสใจจริงของทั้ง ท่านโกศลแสงจันทร์เนาะ วันนี้เป็นผู้คุ้มเครื่อง เจ้าถือว่ามอบให้ข้อมูลบ้านมอซื้อเอาหลังจากนี้ก็สิมอบให้ทั้งคณะดนตรีเพิ่นเนาะ เจ้าทั้ง อาจารย์กะทิอินเตอร์ และก็ทั้ง สมบัติเนาะทั้งทางสมบัติแก้วคำดีทั้งสาวปุเป้ มาห้องเพลงโซ่จัก สองสามผลงานเสียงเพลงสอดเลย <laughs> จะคอยมาเริ่มเฮเนาะฟังเพลงเย็นๆไปก่อนอากาศร้อนๆบรรยากาศเบาๆพอบุกวันมาซื้อฟังเพลงเย็นๆแสดงมวลได้ซื้อน้ำกันเนาะเอาขอเฮียเซอร์ทั้งอาจารย์ดนตรีพะเนาะประจำนาที เจ้าคือว่าเวลานาทีเขากลับมาหอดมาถึงแล้ว